ของเล่นทั้งหมดนี้น้องฟอร่าได้มาในราคาพิเศษสุดๆ แล้วเพื่อนๆที่อยากได้ของเล่นแบบน้องฟอร่าเนี่ย สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่ Smallworld by วังเด็กแกลเลอเรียนะคะ ศรีนครินทร์นะคะ หรือเพื่อนๆที่บ้านไกลไม่สามารถมาซื้อที่ช็อปได้เนี่ย ก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ง่ายๆเพียง ดับเบิลยู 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 ดอท วังเด็กแกลเลอเรีย ดอท คอม นะคะ หรือแอปพลิเคชันวังเด็กใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS เพียงค้นหาคำว่า วังเด็ก W A N G D E K นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะเลยค่ะ แล้วทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
Fah and Flora Channel น้องฟลาร่าค่ะ
ฟ้า Channel พี่ฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นที่ได้ไปซื้อมาจากวังเด็กแกลเลอเรียนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ร้านขายของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์นะคะ
มา
นี่ชิ้นแรก
แล้วแต่ ชิ้นแรกนะคะ
เป็นบาร์บี้
บาร์บี้
บาร์บี้อะไรอะ
เขาบอกว่าเราจะได้ตัวนี้นะคะ เราดูกัน
บาร์บี้อะไรเนี่ย บาร์บี้หัวมัสคอต
ได้ข่าวว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นสินค้าขายดีที่ช็อปด้วยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นบาร์บี้มัสคอตใส่ชุดมัสคอต
ไหนเปิดหัวดิ
ค่อยๆถอดหัวเป็นสีหัวหลุด
ตัวให้น้องเสร็จแล้วนะคะ หวีผมให้น้องอยู่ค่ะ เพราะตอนนี้น้องผมฟูมากค่ะ อยู่ในกล่องมานาน
โอเคไหนของชิ้นต่อไปคืออะไรคะ
ของชิ้นต่อไปนะคะ
ซะ
นี่คือชิ้นต่อไปนะคะ
เป็น
เหมือน
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนค่ะ
เป็น ปราสาทเฮงๆให้มินเนี่ยนหล่นลงมาเหมือนลิงเลย ต้องตัด
ต้องตัดค่ะ อันนี้ต้องตัดเพราะมีกระแทะแปะอยู่นะคะสองของเรานะคะ
ตัด เออ
อึ๊บโอ้อันนี้อันใหญ่เลย อึ๊บอันนี้เป็นเหมือนตัวกำแพงค่ะ อึ๊บ
หมดแล้วอ๋อ้มีนี่หลังคาอีกอัน
หมดแล ว อ๋อหลังคาหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกันก่อนเนาะโอเคประกอบกัน ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะมาเทมินเนี่ยนใส่
แล้วก็ มิเนียน
กันนะคะ
กติกาคือยังไงคะ
กติกาคือถ้าใครดึง อ่ะ นี่นะคะ มันจะมีให้หมุนอยู่นี่ อ่ะ ถ้าใครได้สีน้ำเงินแบบนี้ ก็ดึงไม้สีน้ำเงินนะคะ แล้วใครทำมินเนี่ยนที่มันใส่อยู่เนี่ยตกนะคะ อ่ะ อันนี้พี่ฟางแพ้แล้วเพราะทำตก
อ๋อ มันจะแขวนห้อยต้องใส่ไปเรื่อยๆ
ใช่ใส่ไปหมดเลยต้องใส่ทั้งหมดเลย
อันนี้พี่ฟ้าแพ้แล้วทำตก
ไม่ใช่อันนี้ยังไม่เริ่มเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ ก็คือถ้าใครเออ
ให้มันเกาะเยอะที่สุด
ถ้าใครดึงแล้วเนี่ยทำมินเนี่ยนตกนะคะ ก็
อ่าพี่ฟ้าเอามาใส่
จะ ต้อง แพ้ค่ะ แต่ถ้าใครดึงสักอันแล้วดึงได้เยอะแล้วเนี่ย ไม่ตกสักอันถือว่า เยี่ยม แล้วใครดึงจนหมดเนี่ยไม่ทำตกสักอันอ่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ
จริง
จริงค่ะ เนี่ย เนี่ยมันมีที่นี่ พอเราหมุนได้สีอะไรใช่ไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างน้องฟาร่าหมุนได้สีเขียวใช่ไหมน้องฟาร่าก็ต้องดึงไม้สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ
โอเคครับ
นี่
ยิงชุบ
พี่ฟ้าได้เริ่มก่อนนะคะ
โอเคพี่ฟ้าหมุน
สมมติหนึ่งสอง
สีเหลืองดึงสีเหลืองดึงสีเหลือง
น่ะ
โอ้สบายมาก พอละ หมุนสีเหลืองเหมือนกัน
พี่ฟ้าหมุนรอเลย
สบายมากสีเขียวค่ะ
อุ้ยพี่ฟ้าทำฉิดฉิว
โชว์
ฟาร่า สีเหลืองอีกแล้ว โอเค
นี่
เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะทำตกโอเคงั้นเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า
จะหมด
ไปชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น
นี่คือชิ้นที่สามของเรานะคะเป็น
เป็นมินเนี่ยน
มินเนี่ยนอีกแล้ว
ลูกกลมๆ
เป็นลูกกลมๆ ไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร แกะออกมาสิ ยิบ โชะอึ๊บ
อันนี้มันเล่นยังไงคะ
อุ้ยเราอย่างนี้ดิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแกะได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้มีไข่มันจะมีตัวลูกลูกเลื่อน
ไหน ไหนไหนไหนแบบเติ้ลให้ดูเมื่อกี้อีกที
ไหว
นี่ข้างล่างนี่
เอ้ยกระดึกกระดึกกระดึก
อ่ะไหวอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ว้าว
ว้า
เกือบตกก็จะดุงดิ้งดุงดิ้งอ๋อนี่ไง
เอ้ย
นี่มีฝั่งนี้
พะเงิบพะเงิบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ว่ะ
โอเค
ไปชิ้นต่อไปกันเลย
ใช่ค่ะ
ชิ้นที่สี
ชิ้น่ที่สี่ อันนี้คือของเล่นชิ้นที่สี่ของเรานะคะ
เป็นอูโน่ที่ ใครหลายๆคนก็รู้จักว่าเป็นเกมเก่ามาก
เกมแบบธรรมดา
เก่ามาก
แต่อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้
ลิขสิทธิ์แท้ใช่ค่ะ
แท้เลย
ของแท้เลยด้วย
อืมมีมาสอง
อุ้ย
โอเค
ตกใจ
แกะเลย
แกะแกะยังไงอะ
ลองเล่นสกาเอา
เล่นเป็นเปล่ากติกายัง
เป็นนะคะ
<laughs> เดี๋ยวขอไปศึกษาวิธีการเล่นก่อนนะ
ค่ะ
ไปค่ะ
แล้วจะไปค่ะ ไปที่ของเล่นชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปจ้า
ไปค่ะ
ห้าหก ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่
อ่ะ สี่แล้วเอ้ยไม่ใช่ชิ้นที่ห้าแล้วก็ชิ้นที่หกค่ะ
ห้า หก อันนี้เป็นของพี่ฟ้า
อันนี้ของน้องฟาร่าค่ะ ที่น้องฟาร่าเลือกชิ้นเล็กมานะคะ เพราะว่าน้องฟาร่าไม่รู้ว่าจะต่อได้หรือเปล่านะคะ มาแกะกันเลย
แต่ของพี่ฟ้าใหญ่กว่า
ของพี่ฟ้าใหญ่
อันนี้เป็น
เป็น
กว่า
โมเดลบ้านแบบคล้ายๆเลโก้แต่ว่าเป็นชิ้นเล็กกว่าที่เอามาต่อเป็นโมเดลนั่นเอง
มีอะไรบ้างข้างใน
โอ้โห
อืม
กี่เดือนต่อเสร็จว่ามา
<laughs>
ประมาณสักหนึ่งปี
เฮ้ย มันไม่ใช่อันเล็ก มันเป็นอันนี้ใหญ่อยู่
มันก็ เล็กกว่าเลโก้นิดหน่อย
นึกว่าจะเป็น แบบชิ้นละอันชิ้นละอัน
โอ้โห
หนู
เห็นแล้วตอเตะ
<laughs>
เห็นแต่ตอเตะ
โอ้โห แต่สีน้ำตาลล้วนเลยนะก็แยกยากหน่อยนะคะ
เออซอยคอยนี่
สวย
<laughs>
โอ้โห นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านบ้านไทยแบบนี้เลย
ตรงนี้มีอีกอันอ่ะ
บ้านเรือนไทย
อ้าวอ้าว โอ้โหนี่ละเอียดยิบเลย
ช่วยน้องโคราชก่อนได้ไหมคะ
อ้าว ค่ะค่ะ อันนี้ของฟาร่าจะเป็นแบบว่าต่อคล้ายๆเหมือนอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น
อ๋ออันนี้เหรอ อ่ะ
ภาพแนวนอน
เป็นแนวตั้งก็ได้
แนวนอน
อ่ะแนวก็นอน
เออตั้งก็ตั้ง
อ่ะก็นอนก็นอน
เอา เดี๋ยวบ้าง
โอเค มีกี่สี สี
แกะได้ปะ
แกะแกะบ่ได้
อ้าวขาดอุ้ยขอโทษ
อย่างนั้น
แต่แตนอันนี้มีพับข้างหลังด้วย อันนี้พับขึ้นมาให้มันเป็นข้างเฮ้ยใจเย็นสู เป็นรูปนี้
มีกรอบรูป
แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้อ่ะตัดอีก
ตัดของน้องฟลาตัดเยอะนิดนึง
โอ้มีกาวสองหน้ามาด้วย
ดูสิ
แตน
จะทำได้ไหมเนี่ย
เอามาทำอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
นั่นน่ะสิ มันคือปริศนา มันเป็นตัวสำรองหรือเปล่า
นั่นคือเป็น เป็นโลโก้
อืมอืม
เป็นโลโก้ใช่
ทำตรงไหนอ่ะ
อ่ะ เอาออกมาจากในกล่องให้หมดก่อนค่ะ
อ้าว
นี่แค่นี้เอง
แล้วทำยังไงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องวางตามตาราง
สีสันมาก
ใช่
แล้วทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไป ทำ
ศึกษาก่อนนะคะ
กด ใช่ค่ะ โอเค ไปชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
แยกต่อ
ชิ้นต่อไปของเรานะคะชิ้นที่เจ็ดแล้วก็ชิ้นที่แปดนะคะ
ที่เจ็ด
นี่จะเป็นชิ้นแบบบึ้มบึ้มใส่บึ้มบึ้ม
ของ อันนี้ของพี่เบิ้มของเราค่ะ พี่เบิ้มของเรา
นี่บาร์บี้ อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ซื้อมาอันนี้ซื้อมาคู่กันให้มันเล่นกับตัวนี้
ซื้อแจกใช่อันนี้เป็นน้องเชลซีน้องเล็กสุด
เออ
น้องเล็กสุดของ
ของบาร์บี้
เป็นน้องของบาร์บี้น้องเล็กสุดเลย
โอเค มาดูกันว่าในรถบ้านจะมีอะไรมั่ง
อะไรกันใช่ค่ะ ตัดตัดมันเลยค่ะ ตัดมันเลยค่ะ เอาที่แกะออกมานะคะ มา
มีรถบ้านด้วยอันนี้มัน
มีรถบ้านด้วย
แกะได้อันนี้เป็นด้าน
แกะได้
เดี๋ยวไปดูกันว่าในรถบ้านมีอะไรมั่ง
ใช่ใช่มีของด้วย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตัดอะไรไปอ๋อไม่
อุ้ย
อุ้ย
มีถุงด้วย
มีเตียงสองเตียง
เตียงสองชั้น
มีบันได
มีสติกเกอร์ให้ด้วยอ้าว
อืม
ขอกันไกลหน่อยค่ะ
เซนเตอร์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขอกันไกลหน่อย
มีตู้เย็นด้วย
เป็นของใส่ไว้เฉย
อ๋อหน้าต่างม่านม่าน
แล้วก็มีอุ้ยไอ้ที่ทำม่านบิน
ขอ กันไกลหน่อยค่ะ
นี่ในรถบ้านของเชลซีนะคะ
อ่ะ นี่ เชลซี มา มาแคมป์แล้ว ก็มา
โอเค เดี๋ยวเราขอตกแต่งรถบ้านแป๊บหนึ่ง
นี่แล้วก็ประกอบแล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อย
สติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ
สีสันเยอะมาก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้มันกำลังนอนอยู่ค่ะ
ในรถบ้านนี่ค่ะตอนแรกมันจะมีแค่ตัวนี้ แล้วก็เป็นเชลซีทั้งคู่เราก็ซื้ออีกตัวมาเพิ่มเพราะว่าของเล่นที่ ลืม วังเด็ก
เออ
แกลเลอรี่ นี่นะคะก็จะมีน้องเชลซีสองตัวซึ่งในรถบ้านเนี่ยมันจะมีมาแค่ตัวเดียวแต่เราก็ซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเพราะว่าจากร้าน Smallworld by วังเด็กแกลเลอเรียนะคะก็คือมีแต่ของเล่นดีๆทั้งนั้นเลยลิขสิทธิ์แท้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
เราซื้อมาให้เป็นเพื่อนกันจะได้มีสองตัว
ใช่มีคุณภาพมาก
ใช่ค่ะ
อ่าต่อ
มีแว่นตาด้วยนี่
มีครีมกันแดดด้วยค่ะเนี่ยครีมกันแดดเล็กๆรองเท้าเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะได้นะ
มีคนนอนอยู่
มีคนนอนอยู่ อุ้ยเพิ่งรู้นะคะว่าเชลซีเล่นกีตาร์เป็นเห็นไหม มีกีตาร์มาด้วย
อะคูเลเล่เปล่า อืม
แป๊บนึง กีตาร์หรืออูคูเลเล่
ไหน ไหนดูรถซิ รถเปิดท้ายได้เปล่า
อุ๊ยแม่เหมือนจะเปิดได้นะคะ
โอ
ลองใส่กระเป๋าสิ
้ เก็บของได้ด้วย
อุ้ยได้ด้วย ใส่ครีมกันแดดไป
พับเสื่อไปด้วย
เสื้อไป เสื้อไป มา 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 มา
เอ้ย
ตัวอะไร
แว่นตา
ไม่ได้ใส่อย่างนั้นนะพี่ฟ้ามาใส่อย่างนี้
เฮ้ย
พี่ฟ้าใส่ผิดด้าน
อ้าว
<laughs>
There we go.
เก็บของ โอเค สำหรับ
คลิปนี้นะคะแล้วก็
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอไปเล่นกับของเล่นของ
ของเล่นทั้งหมดของเราก่อนนะคะ
ใช่ ทุกอย่างดีมากๆอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ทางหน้าร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป